ก้าวใหม่ของนักวอลเลย์บอลหญิงไทย ลุยลีกต่างประเทศ นักวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยในฤดูกาลนี้ มีหลายคนได้ออกเดินทางไปสู่เวทีใหม่ เพื่อพิสูจน์ฝีมือในลีกอาชีพระดับนานาชาติ ไม่ว่าจะเป็นลีกญี่ปุ่น เกาหลีใต้ ตุรกี ฝรั่งเศส หรือสหรัฐอเมริกา แต่ละประเทศคือสนามท้าทายที่รอให้สาวไทยได้เข้าไปแสดงศักยภาพในระดับโลก ไม่ว่าจะเป็นลีกญี่ปุ่น นุสราต้อมคำ สโมสรควีนเซส คาริยา หัตถยาบำรุงสุข สโมสรซากะฮิสมิตสุสปริงส์ ชัชชุออนโมกศรี ฮิเมจิ วิกตอรินา ทัดดาวนึกแจ้ง สโมสร พี เอฟ ยู Blue Cats สโมสรอารันมาเรยามากาตะ สาม คน ดลพรสินโพ อัชราพรคงยศ วิมลรัตน์ธนพันธ์ ลีกฝรั่งเศส พิมพิชยาก๊อกรำ สโมสรแวนดูฟแนนซี่ ลีกตุรกี สสิภาพรจันทรวิสูตร สโมสรเดนิสหลี บี บี เอส เค ลีกอเมริกา ปิยนุชแป้นน้อย สโมสรลอฟแอตแลนตา พรพันธ์เกิดปราด สโมสรออร์แลนโดวาลคิรีส ลีกเกาหลีใต้ ธนชาสุขสด สโมสรไฮพาส วิภาวีสีทอง สโมสรเรสปาร์ค แฟนๆ ลูกยางร่วมส่งกำลังใจให้สาวไทย สู้ให้กับสโมสรของพวกเธอ เพื่อนำประสบการณ์จากลีกอาชีพ มาพัฒนาต่อยอดให้กับทีมชาติไทยในศึกซีเกมปลายปีนี้กันนะคะ